สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับช่อง Focus Love You นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่กัน EP 3จากสงครามใต้ดินนะคะ ขอโทษที่บางวันไม่ได้ลงคลิปนะ เพราะว่าบางวันก็ต้องไปเรียน แต่วันนี้เสาร์อาทิตย์ก็เลยว่างนะคะ นี่ค่ะทางนี้น่าจะลงเหนียวเนาะ โอ้ทุกคน อันนี้น่าจะไม่ใช่เพื่อนเรานะ เดี๋ยวขอหลบแป๊บ อึบ มันน่าจะยากอยู่ สวยแล้ว สีแดงอยู่ฝั่งนี้ โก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  คนใหญ่ๆแบบนี้ ช่วยกันนะคะเนี่ย ช่วยกันช่วยกัน แต่คนนั้นนะ คือแบบคนนั้นเขาแบบ เออ โอ้ เก่งมาก นี่นะคะ อันนี้จะเป็น EP สุดท้ายนะ อ้วก ยังไม่ได้ฆ่าเลยนะ โอ้ ฆ่าเต็มๆ เอ้า เพื่อน เราอยากรู้ว่าถ้าเรายิงจากข้างบนจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครอยู่ข้างบนเท่าไหร่ เราก็อยากเปิดตัวมากเลยนะ แต่ว่าตอน EP 2 อะ เราก็เปิดตัวไปแล้วนะคะ อันนี้อะไรอะ โอ้ ตกใจ ตกใจ โอ้ย โดนเพื่อนฆ่า โอ้ย นี่เหรอ เอา ทำไมเพื่อนอยู่เฉยๆอะ แต่ว่าถ้ามีคนมายิงจากข้างบนมันก็ไม่ได้นะ เพื่อนอย่ายิงเฉยๆ อ่ะ เพื่อนหาย <laughs> กุ๊ก เอาเตรียมดาบ โอ้โห ทุกคน งั้นวุ่นวายมาก อันนั้นน่าจะเป็นระเบิดนะครับ แต่ว่ามันช้ามาก ใครๆก็น่าจะสังเกตเร็วๆอะ ว้าย ถ้าเป็นปืนแบบนี้เราไม่ได้นะคะทุกคน Go, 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 go. ไม่มีตัว เอ้ย ฉันอยากเปิดตัวนะ เดี๋ยวผมเปิดตัวไม่ได้นะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน อันนี้มีใครอยู่ไหม มีคนอยู่นิ่งๆทุกคน ได้โอกาสสีเท่านี้แล้ว Go, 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 go. โอเค มาดูกันว่าจะยิงได้ไหม ดูแล้วเขาน่าจะอยู่ฝั่งตรง ขอลงนะ อย่าเพิ่งไปสิ ก็ยิงเขาไม่รู้สึกตัวแต่เขาไม่ยิงด้วย น่าจะไม่ค่อยมีใครเท่าไหร่เนาะ เฮ้ย ยังคนนี้ได้ไหมยัง สีฟ้าโดนฆ่าหรือยัง เฮ้ย คนนี้ฆ่าเก่งมาก โอ้โอ้ ฆ่ากันรัวๆแบบนี้เลยเหรอ เออ เราดูแล้วเนี่ย น่าจะสูสีนะทุกคน ยืนแบบนี้มันกินแรงเพื่อนนะ โอ้ ตกใจ จ๊ะเอ๋ ตัวเองจะไปไหนอยู่ นะคะเขาก็น่าจะยิงมาจากข้างบน แบบนี้มันก็ไม่เท่เท่าไหร่นะ เพราะว่าใครๆเขาก็รู้ โอ้ย เกือบได้แล้วอะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เลือดเต็มเหรอ ยังไม่ได้ฆ่าเลย ทุกคนถ้าไม่มีใครรู้สึกตัวมันจะไม่ได้ไง เพราะว่าถ้าแบบเนี้ยมันจะได้เปรียบเลย เพื่อนอยู่นิ่งๆ เพื่อน เพื่อน ถ้ามีคนเห็นเป้าเพื่อนนี่จบเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย คนยิงมาก็น่าจะจากข้างบนนี้นะ อ้าวเหรอ หายไปแล้ว เออ เฮ้ย ทุกคน เก่งเกิน อย่ามาขโมยเรานะ กกกเลยนะ โอเค เราต้องฆ่าให้ได้สักคนนะ แบบนี้เราจะไม่ได้เลย อุ้ย ดาบ เฮ้ย ทุกคนเขากำลังสู้กันเลย ลองยิงมั่วๆดูดิจะโดนไหม ไม่มีใครโดนเป้าเลยเหรอ โอ้ มากา อะตอนนี้อะ กุ๊กไก่ กุ๊กไก่ กุ๊กไก่อะ แต่เลือดเขาแดงนะทุกคน แต่ว่าเราห้ามเข้าไปใกล้ เพราะว่าเขากำลังจะฟื้นชีพเพื่อน โอ้ เลือดเหลืองทุกคน เราจะชนะไหมอะ ยอมก็ได้ โอ้ย เรารู้สึกว่าถ้ามันไม่ใช่แนวน้อยๆเลยว่ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็น่าจะยังรอ น่าจะยังไม่ โอ้โห ถูกขโมยเหรอ แบบนี้เราก็ยอมไม่ได้แล้ว เอือก ฟันทีเดียวก็ตายเลยนะทุกคน โอเค ส่งคืน ก็น่าจะเป็นคนนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ก็ไม่สุดยังไม่ตาย โอเค ฆ่าแล้วคนหนึ่ง ทุกคนดูนะ แต่ว่าค่อยๆขุดแบบนี้น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมอยู่ๆเขาไม่อยู่สีแดง แต่แบบนี้เราก็ยอมไม่ได้ ก็เดี๋ยวเจ็บ ไงงั้น โกโก้โก้ คุณลงค่าสีชมพูแล้วนะ แต่อย่าไปใกล้มากเดี๋ยวจะฟื้นตัวแล้วตอนนี้เลือดเรายังไม่เต็มเลย โอเคโอ้ โดนค่าแน่นอน ลาก่อนโอ้โหปีก ข้างบนก็ยังไม่มีใคร อุ้ยเคยไปกดยังไง อัปเกรดหน่อยไหม แต่อัปเกรดมันจะไม่ดีเท่าไหร่นะทุกคนลองดูความเสียหายสิ มันจะน้อยลงหรือเปล่าทุกคน แต่ถ้าปืนก็ลองอัปเกรดนะคะ อัปเกรดเลย แต่ยิงได้ครั้งเดียวเหมือนเดิมค่ะมีใครยิงได้หลายครั้งไหมอะหรือว่ามันน่าจะไม่ได้เลยนะ เฮ้ยเขาเป็นทีมหมอขี้โกงอะ โอ้ยเพื่อน เดินพลาดกันหมดเลยเหรอ โอเคคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะพยายามหาคลิปใหม่ๆมาให้ทุกคนคอยดูนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับผู้ติดตามนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน กึ๊บ บ๊ายบาย